สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เห็นตัวเองไหมในเนี้ยเห็นไหมเห็นไหม
เห็น
น่ารักเปล่า น่ารักที่สุดในโลก กินแล้วกินแล้วนะ ขอบคุณนะครับไม่ลงไปเต้นกับเขาแล้วเนี่ย
ไม่ไป
ทำไมนะทำไมนะ
เต้นมันตอนเต้นแล้วมันเหนื่อย
เต้นแล้วมันเหนื่อย เอาอายกล้องไปแล้วงานแห่กฐินครับผมแห่กฐินปี 2566 วันศุกร์ที่ 17 พฤศจิกายนมีนาตรงไหนมีนาหลับยังหลับยังลูก ทุจ้าก่อนทุจ้าก่อนลูกไปทำบุญทุจ้าก่อนเร็วสองมือสิสองมือสองมือสองมือจ้า โอเค เอาไงดีเอาท่าไหนดี เอางี้ดิอย่างนี้ไม่เอานะ คนนี้หล่อหล่อเงียบๆนะเนี่ยคนเนี้ยหล่อแบบไม่รู้เรื่องว่า
ตักมามากๆคนนี้
อ้าวเหรอ
เยอะสุดเลย
คนนี้ คนนี้สวยสุดในกลุ่มใช่ป่ะ
โอ้ไม่สวยไม่สวยเลย
ไหนไหนลองยิ้มดิเอาลองยิ้มดิ
เดี๋ยวสุดด้วยเดี๋ยวสุดด้วย อะไรก็ไม่รู้
ห้องตอนนี้ชื่อว่าบ้านนาทองคำ
โอเค นี่ผมหล่อสุดในโลกผมหล่อสุดในโลก
ไหนดูฟันดิ ไปเรื่อยๆไง สวัสดีครับสวัสดีครับผม ขอบคุณมากเลยนะที่มาช่วยงาน